คุณเคยเจอไหม คนบางคนไม่เคยทำอะไรให้คุณเลย แต่กลับพูดจาเหยียดหยามด่าทอ ทำเหมือนคุณไร้ค่า ทั้งที่คุณไม่เคยแตะต้องแม้แต่ปลายเล็บของเขา ยิ่งคุณเงียบเขายิ่งได้ใจ ยิ่งคุณถอยเขายิ่งจิก แต่วันนี้พอได้แล้วครับ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเอาชนะแบบที่เขาต้องหลาบจำ และปวดใจกับการกระทำของตัวเอง โดยไม่ต้องแลกกับการตอบโต้ ไม่ต้องลดค่าศักดิ์ศรี และยังเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จัก7แนวคิดที่จะเปลี่ยนคุณ จากคนที่เคยถูกดูถูกกลายเป็นคนที่เขาไม่กล้ามองข้ามอีกต่อไป ใครที่เคยโดนพูดจาทำร้ายจิตใจคลิปนี้คุณต้องดูจนจบ เพราะมันคือการเอาคืนที่ไม่ต้องเปลืองแรงแต่ทรงพลังที่สุด 1. อย่าตอบโต้ด้วยความโกรธแต่ใช้ความนิ่งให้เขารู้สึกอายตัวเอง ในโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยถูกดูหมิ่นถูกพูดจาทำร้ายหรือโดนเหยียบย่ำด้วยคำพูดจากคนที่ไม่หวังดีแต่การที่เราจะเลือกตอบโต้ด้วยวิธีไหนนั้นกลับเป็นตัวตัดสินว่าเรายิ่งใหญ่หรือยิ่งต่ำลงไปเท่าคนเหล่านั้น พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ใดโกรธตอบผู้โกรธผู้นั้นชื่อว่าแพ้สงคราม เพราะคนที่ตอบโต้ด้วยความเดือดดาลก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่เริ่มก่อนมันคือการตกหลุมพรางทางอารมณ์ทำให้เราเสียศักดิ์ศรีและเสียเวลาในชีวิตโดยไม่จำเป็น แต่ในทางกลับกันพระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าผู้ที่นิ่งเฉยต่อคำหยาบไม่ตอบโต้ด้วยวาจาร้ายจะทำให้ผู้ที่ด่ารู้สึกอับอายและพ่ายแพ้ในใจตัวเอง ลองคิดดูให้ดีเมื่อมีใครสักคนตั้งใจจะจู่โจมคุณด้วยคำพูดแย่ๆแต่คุณกลับนิ่งเงียบสงบสายตาเฉยชา และมีท่าทีไม่สะทกสะท้านพวกเขาจะรู้สึกอย่างไร คำตอบคือเสียหน้าและอายตัวเอง เพราะการนิ่งของคุณไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคืออำนาจแบบที่คนไร้สติไม่มีวันเข้าใจ คุณกำลังบอกโลกแบบเงียบๆว่า คำพูดของคุณไม่มีค่าพอให้ฉันต้องลดระดับตัวเองลงไปตอบโต้ ความนิ่งคือการโจมตีแบบสุภาพแต่เฉียบคม อย่าเข้าใจผิดว่าเราต้องนิ่งแบบคนแพ้ไม่ใช่แบบนั้น ความนิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือนิ่งแบบมีพลังนิ่งแบบตื่นรู้และนิ่งเพื่อให้คนพูดแย่ๆหลาบจำไปทั้งชีวิต เราต้องฝึกใจให้สงบอยู่เหนือคำพูดต่ำๆให้ได้เพราะคนที่ใจใหญ่จึงจะไม่เสียเวลากับคำพูดของคนใจแคบ จำไว้ให้ขึ้นใจ ยิ่งเขาด่าหนักยิ่งเรานิ่งหนัก เพราะทุกคำด่าไม่ได้สะท้อนตัวเราแต่มันสะท้อนระดับจิตใจของเขาเอง และเมื่อคนพาลเห็นว่าด่าไปก็เปล่าประโยชน์ เขาจะค่อยๆหงุดหงิดใจหงอยและสุดท้ายอายตัวเอง วิธีใช้ความนิ่งให้ได้ผลจริงในชีวิต หยุดหายใจลึกๆทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดแย่ๆ เพื่อให้สตินำก่อนอารมณ์อย่าเพิ่งตอบโต้อย่าเพิ่งคิดเอาคืน สบตาเขาอย่างเฉยชาไม่ต้องหลบไม่ต้องยิ้มเยาะแค่สงบนิ่ง ใช้สายตาแทนคำพูดว่าฉันไม่เสียเวลาสนใจคำพูดแบบนี้ เดินจากมาอย่างสง่าผ่าเผย ไม่พูดไม่เถียงไม่ต้องทิ้งวาทะเด็ดๆให้เขารู้ว่า เขาไม่มีค่าพอจะสู้กับเรา ฝึกสมาธิสติและสัจจะในใจตน เพราะความนิ่งที่แท้จริงไม่ใช่การกลั้นไว้ชั่วคราว แต่คือความสงบลึกจากภายในที่ต่อให้ใครมาแว้งกัดก็ไม่สะเทือน ทำไมคนที่เคยพูดจาแย่กับเราถึงปวดใจในภายหลัง เพราะเขาคิดว่าเราจะเดือดจะโต้กลับจะแสดงความอ่อนแอออกมา แต่เมื่อคุณไม่ทำอย่างที่เขาคาดเขาจะรู้สึกไร้อำนาจ และนั่นคือสิ่งที่คนใจต่ำทนไม่ได้เขาทนไม่ได้ที่ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของคุณได้ เขาจะค่อยๆรู้ตัวว่า เรากลายเป็นตัวตลกในเกมของตัวเอง และเมื่อนั้นแหละความเงียบของคุณจะกลายเป็นดาบที่ตัดความพาลในใจเขาอย่างเจ็บลึกที่สุด อย่าตอบโต้คำพูดแย่ๆด้วยความโกรธ เพราะมันจะทำให้คุณเท่ากับคนที่ด่า แต่จงใช้ความนิ่งสงบแบบที่พระพุทธเจ้าสอนให้คนเหล่านั้นหลาบจำไปตลอดว่า เขาไม่เคยสามารถทำให้คุณตกต่ำลงได้เลย เพราะคุณสูงกว่าทั้งในคำพูดและในจิตใจ 2. ใช้ความสำเร็จของตัวเองตอบกลับคำพูดเหยียบย่ำ โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว เมื่อใครบางคนพูดจาแย่ๆใส่คุณดูถูกเหยียดหยาม หรือเอาไปซุบซิบลับหลังอย่าเสียเวลาตอบโต้ด้วยอารมณ์อย่าเถียง เพื่อเอาชนะอย่าพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูดเพราะสิ่งเดียวที่พวกเขากลัวมากที่สุดคือความสำเร็จของคุณที่เขาเคยดูแคลนแต่คุณกลับกลายเป็นคนที่เขาไม่มีวันเทียบได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการชนะตนเอง และเมื่อเราชนะตนเองได้ไม่หลงโกรธไม่เสียเวลาเถียงกับคนใจแคบแต่หันมาใช้พลังทั้งหมดพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันวันหนึ่งชัยชนะนั้นจะกลายเป็นตบหน้าคนเคยดูถูกโดยที่เราไม่ต้องยกมือขึ้นเลยสักนิด ความสำเร็จคือคำตอบที่ทรงพลังที่สุดต่อคำพูดต่ำๆคนพูดจาแย่ๆใส่เรามักคิดว่าเราจะจมอยู่กับคำพูดนั้นหดหู่ด้วยค่าท้อแท้หรือยอมแพ้ แต่ถ้าคุณเลือกเดินสวนทางกับสิ่งที่เขาคาดไว้ ไม่ตอบโต้ไม่เสียเวลาแต่นำคำพูดเหล่านั้นมาเป็นแรงผลัก แล้วคุณทำได้สำเร็จจริงๆสิ่งนี้จะเปลี่ยนความเงียบของคุณให้กลายเป็นแรงกระแทกทางจิตใจรุนแรงที่สุด เพราะไม่มีอะไรเจ็บไปกว่าการที่คนเคยดูถูกต้องมายืนมองเรายืนอยู่ในจุดที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะฝัน เขาจะต้องปวดใจแบบเงียบๆรู้สึกเสียหน้ากับตัวเอง และเจ็บปวดที่คำพูดของเขาไม่เพียงแค่ไม่ทำให้เราพังแต่ยังกลายเป็นแรงผลักให้เรายิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตัวอย่างในชีวิตจริงที่ใช้ได้จริง คนเคยพูดว่าเราไม่มีทางทำได้วันนี้คุณทำได้จนเขาต้องแอบตามดูชีวิตคุณแบบเงียบๆคนเคยเยาะเย้ยรูปลักษณ์ฐานะหรือความสามารถวันนี้คุณมีคุณค่าที่ใครๆก็ยอมรับโดยที่เขากลายเป็นแค่คนธรรมดาไร้ความสำคัญในสายตาคุณ คนเคยพูดต่อหน้าคนอื่นว่าเราไม่มีวันมีค่าวันนี้คนเหล่านั้นกลับเงียบกริบเพราะคุณพิสูจน์แล้วว่าคุณต่างหากที่เหนือกว่าโดยไม่ต้องเอ่ยปาก สิ่งนี้คือการเอาคืนแบบสงบแต่เจ็บลึก เป็นการตอกกลับด้วยผลงานด้วยคุณภาพชีวิตด้วยจิตใจที่มั่นคง และด้วยความสง่างามที่เขาไม่มีทางแตะได้ วิธีเอาชนะคำพูดเหยียบย่ำด้วยความสำเร็จ หยุดเสียเวลาคิดเรื่องที่คนอื่นพูดแย่ๆใส่คุณ หันมาใช้พลังทั้งหมดไปกับการพัฒนาตัวเอง อย่าเสียเวลาเถียง แต่ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่จะเปลี่ยนชีวิต ไม่ต้องเปลี่ยนทันที แต่ให้เดินทุกวันทำทุกวันดีกว่าเมื่อวานวันละนิดแล้ววันหนึ่งคุณจะมองกลับมาแล้วพบว่า คำพูดดูถูกวันนั้นคือของขวัญที่ทำให้คุณเอาจริงกับชีวิต สร้างคุณค่าที่เขาทำลายไม่ได้ เมื่อคุณแข็งแกร่งในจิตใจมีความสามารถจริง และมีผลงานที่ยืนยันตัวตน ต่อให้ใครจะพูดยังไงก็ไม่มีน้ำหนักเท่าความจริงที่คุณยืนอยู่ นิ่งต่อคำชมปลอดภัยต่อคำด่า เมื่อสำเร็จแล้วจงไม่หลงตัวเอง และไม่ต้องพูดโต้ตอบคำดูถูกเดิมๆ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จจริงเขาไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไปแก้ข่าวอะไรทั้งนั้น พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องการชนะด้วยความเจริญ ในพระไตรปิฎกมีคำสอนว่า บุคคลควรตั้งมั่นอยู่ในธรรมไม่ยินดีคำสรรเสริญไม่หวั่นไหวต่อคำติเตียน ซึ่งหมายถึงให้เราเอาชีวิตไปตั้งอยู่บนความเจริญไม่ใช่อารมณ์ ถ้ามีคนมาพูดแย่ใส่เราพระองค์ไม่เคยสอนให้เราด่ากลับหรือเอาชนะด้วยความโกรธ แต่สอนให้เราชนะด้วยการพัฒนาใจและพัฒนาชีวิต เพราะเมื่อเรายืนสูงขึ้นจริงๆเสียงเห่าหอนจากพื้นดินก็ไม่มีผลอะไรอีกแล้ว หากมีใครเคยพูดแย่ๆใส่คุณอย่าตอบโต้ด้วยปากแต่จงเงียบและพัฒนาตัวเองให้ถึงจุดที่เขาต้องเจ็บใจเงียบๆความสำเร็จคือการแก้แค้นที่เงียบที่สุดแต่เสียงดังที่สุดในใจคนพาล และเมื่อวันนั้นมาถึงคุณจะไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรอีกเลย เพราะคุณได้เอาชนะเขาโดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว 3. จงเงียบให้เป็นแล้วให้โลกตอบแทนความดีของเราแทนปากเรา ไม่มีใครในโลกนี้หนีพ้นคำวิจารณ์คำดูถูกหรือคำเสียดสีจากคนปากร้ายได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ยังมีคนไม่ชอบอยู่ดี และสิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่คำพูดเหล่านั้น แต่คือความรู้สึกอยากตอบโต้อยากอธิบายอยากให้เขาเข้าใจความจริงของคุณ แต่จำไว้อย่างหนึ่งให้ขึ้นใจยิ่งคุณพยายามอธิบายให้คนใจต่ำเข้าใจคุณยิ่งลดคุณค่าตัวเองลงไปเท่าพวกเขา พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดว่า ความเงียบเป็นคำตอบที่ดีที่สุดต่อคำพูดที่ไร้สาระ การเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเลือกสง่างามไม่ลดระดับตัวเองลงไปในหลุมโคลนแห่งคำพูดต่ำตม เมื่อคุณนิ่งไม่เถียงไม่ชี้แจงไม่ดราม่า และยังใช้ชีวิตของคุณให้ดีให้มีความจริงให้มีคุณธรรม โลกจะเป็นคนตอบแทนให้คุณเองด้วยโอกาสความสำเร็จ และการยอมรับจากคนที่มีคุณภาพ คนที่พูดแย่ๆมักอยู่ในหลุมของตัวเอง คนที่พูดแย่กับคุณไม่ได้พูดเพราะคุณเป็นแบบนั้น แต่เขาพูดเพราะใจเขาเต็มไปด้วยพิษ เขามองใครไม่ดีก็เพราะในใจเขาไม่ดี เขาว่าคุณไร้ค่าเพราะเขาไม่เห็นค่าของตัวเอง และการที่คุณเงียบไม่เถียงไม่กระวนกระวายนั่นแหละคือกระจกสะท้อนความต่ำของเขา เมื่อเวลาผ่านไปเขาจะรู้เองว่าคุณไม่ได้ด้อยค่าเหมือนที่เขาเคยพูด และความอับอายจะค่อยๆกัดกินใจเขาจนเจ็บลึกกว่าเสียงตะโกนใดๆที่คุณเคยอยากใช้ เงียบให้ถูกวิธีไม่ใช่เงียบแล้วอ่อนแอ เงียบอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องทิ้งวาทเด็ดไม่ต้องเถียงกับความโง่ เพราะความเงียบของคุณจะทำให้เขารู้ว่าเขาไม่มีอำนาจพอจะสั่นคลอนคุณได้ ทำความดีต่อไปโดยไม่ต้องโฆษณา หากคุณถูกใส่ร้ายหรือถูกบิดเบือนจงอย่าแก้ข่าว แต่อยู่กับความจริงและให้กาลเวลาพิสูจน์ตัวคุณ วันหนึ่งคนที่ฟังคำพูดเขาจะเห็นความจริงจากการกระทำของคุณเอง ปล่อยวางไม่เก็บคำพูดไว้ในใจ อย่าให้คำพูดของใครกลายเป็นเครื่องมือทำลายวันดีๆของคุณ เพราะคนพูดเสร็จเขาไปใช้ชีวิตของเขาต่อแต่ถ้าคุณยังคิดวนอยู่แปลว่าคุณยกอำนาจใจให้เขาไปแล้ว ยิ่งนิ่งยิ่งมีพลัง พระพุทธเจ้าทรงแสดงความสงบเย็นเสมอต่อคำท้าทายต่อคำกล่าวหา เพราะท่านรู้ว่าคนที่มั่นคงในธรรมไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้คนใจร้อนฟัง เมื่อคุณเงียบโลกจะเริ่มพูดแทนคุณ เชื่อหรือไม่ว่า ยิ่งคุณไม่พูดคนยิ่งอยากรู้ ยิ่งคุณไม่อธิบายคนยิ่งสงสัย และสุดท้ายความจริงจะเป็นฝ่ายปรากฏเองอย่างไม่ต้องมีคำแก้ตัว คนที่เคยว่าคุณจะเงียบ คนที่เคยด่าคุณจะหลบ คนที่เคยดูถูกคุณจะอายตัวเอง เพราะคุณเลือกทางสูงในขณะที่เขายังจมอยู่กับคำพูดต่ำๆ ในพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงถูกกล่าวหาอย่างรุนแรง แต่พระองค์ไม่ตอบโต้กลับนิ่งเงียบ และเมื่อเวลาผ่านไปคำโกหกเหล่านั้นก็ถูกเปิดโปงโดยความจริง ผู้คนที่เคยเข้าใจผิดก็กลับมาเคารพในพระองค์มากยิ่งขึ้น นี่คือบทเรียนว่าเมื่อเรานิ่งโลกจะเป็นคนพูดแทนเราเอง ไม่ต้องพยายามตะโกนให้ใครเชื่อ แค่คุณใช้ชีวิตให้ถูกต้องใช้จิตใจให้บริสุทธิ์ ทุกอย่างจะเปิดเผยตัวมันเอง โดยที่คุณไม่ต้องพูดเลยแม้แต่คำเดียว จงเงียบให้เป็นแล้วให้กาลเวลาและความดีของคุณเป็นคนพูดแทน อย่าพยายามอธิบายตัวเองกับคนที่ตั้งใจจะเข้าใจผิด เพราะยิ่งเงียบยิ่งสง่า และเมื่อความจริงเปิดเผย คนที่พูดจาแย่ใส่คุณจะอับอายจนไม่กล้าสบตาคุณอีกเลย 4. จงยกระดับชีวิตให้สูงขึ้นจนเขาต้องเงียบและเจ็บใจเพราะเปรียบเทียบตัวเองกับคุณ ในโลกของความเป็นจริงมีคนไม่น้อยที่ไม่สามารถทนเห็นผู้อื่นเติบโตได้ เมื่อเขาเห็นคุณมีความสุขเขาก็พูดจาทำลาย เมื่อเขาเห็นคุณมีศักดิ์ศรีเขาก็พยายามลากคุณลง เพราะในใจเขานั้นอิจฉาและไม่สามารถยอมรับได้ว่า คนที่เขาเคยดูถูกกำลังยืนอยู่สูงกว่าที่เขาเคยคิดไว้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นความเจริญของผู้อื่น เพราะความเจริญนั้นอาจเกิดจากเหตุปัจจัยที่เรามองไม่เห็น และเราจำเป็นต้องเรียนรู้ว่า เมื่อใดที่ถูกพูดจาแย่ๆใส่ จงอย่าหยุดเดินจงพัฒนาชีวิตให้สูงขึ้นจนคนที่เคยเหยียบคุณต้องเงียบด้วยความเจ็บใจที่ลึกที่สุด ความสำเร็จที่เกิดจากความอดทนคือสิ่งที่เจ็บที่สุดสำหรับคนพาล ลองจินตนาการภาพดู มีคนพูดจาเหยียดหยามคุณเขาหัวเราะเยาะคุณต่อหน้าคนอื่น เขาอาจเรียกคุณว่าไร้ค่าไม่เอาไหนไม่มีวันสำเร็จ แต่คุณไม่ตอบโต้คุณไม่หันกลับไปด่าหรือพิสูจน์ด้วยคำพูดใดๆ คุณเลือกใช้ชีวิตของคุณอย่างตั้งใจมุ่งมั่นและมีวินัย แล้วเวลาผ่านไปคุณมีงานดีชีวิตมั่นคงจิตใจเป็นสุข วันหนึ่งเขาเห็นคุณอยู่ในจุดที่เขาไม่มีวันไปถึง คุณไม่ได้เงยหน้าเยาะเขา แต่เขาจะก้มหน้าด้วยความรู้สึกแสบในใจว่าคำพูดวันนั้นของเขาไม่ได้ทำให้คุณพัง แต่มันทำให้เขาพิสูจน์ว่าเขาคิดตื้นเกินไป นี่แหละคือการเอาชนะอย่างนุ่มลึก ที่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เอาคืนด้วยคำพูด แต่สอนให้ยกระดับตนจนผู้กระทำต้องละอายใจด้วยตัวเอง วิธีการยกระดับชีวิตให้เจ็บลึกโดยไม่ต้องด่า เลิกยึดติดกับคำพูดของคนใจแคบ คนพูดแย่ไม่ได้มีอำนาจควบคุมอนาคตคุณ แต่ความเชื่อของคุณต่างหากที่กำหนดทิศทางชีวิต อย่าให้คำพูดคนอื่นมาหยุดความฝันของคุณ ทำงานให้หนักทำใจให้มั่นทำตัวให้ดี ไม่มีอะไรแก้แค้นคนพูดจาแย่ๆได้ดีกว่าการที่คุณประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องรอให้เขาเข้าใจ ทำตัวให้สูงขึ้นจนคนพูดต่ำรู้สึกต่ำลง ไม่ต้องโต้เถียงไม่ต้องย้อน แต่จงสร้างภาพของคุณในชีวิตจริงให้เขาเห็นชัดเจนว่า คุณไม่ใช่คนแบบที่เขาพูด และเขาต่างหากที่ไม่คู่ควรจะพูดถึงคุณด้วยซ้ำ ยึดหลักธรรมประจำใจออตาหิโอตโนนาโถ แปลว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจหรือยอมรับ แค่คุณยอมรับและพึ่งพาตัวเองได้ชีวิตก็มั่นคงเกินกว่าคำพูดใดจะสั่นคลอน เจ็บลึกกว่าคำด่าคือการเห็นคนที่เคยดูถูกกลายเป็นคนที่เหนือกว่า ความเจ็บใจของคนที่พูดจาแย่ใส่คุณไม่ได้เกิดทันที แต่มันจะค่อยๆก่อตัวเมื่อเขาเห็นว่า คุณยังไม่หยุดพัฒนา คุณยังยิ้มได้ทั้งที่เคยโดนเหยียบ และคุณกำลังเติบโต โดยไม่เอ่ยปากตอบโต้ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นมีดที่คมและลึกกว่าเสียงตะโกนใดๆ เพราะเขาจะเริ่มรู้สึกถึงความด้อยค่าในตัวเอง เขาจะเปรียบเทียบคุณกับตัวเอง และเมื่อเปรียบเทียบแล้วเขาแพ้เขาจะรู้เองว่า คนที่เขาเคยมองต่ำคือคนที่เขาไม่มีวันตามทันอีกแล้ว นี่คือการตอบโต้แบบผู้ชนะ ที่ไม่ต้องใช้คำพูดไม่ต้องข่มไม่ต้องล้างแค้น แค่มีความสงบและใช้ชีวิตให้เจริญกว่าเดิม อย่าตอบโต้คนพูดแย่ด้วยคำพูดแย่ แต่จงยกระดับชีวิตของคุณให้สูงขึ้น จนเขารู้สึกต่ำเพราะเปรียบเทียบตัวเองกับคุณ และเมื่อถึงวันนั้นคุณไม่ต้องเอาคืนเลยแม้แต่คำเดียว เพราะเขาจะเจ็บใจเองด้วยความจริงที่คุณสร้างขึ้นอย่างสง่างาม 5. อย่าเอาชื่อเสียงของตัวเองไปแลกกับปากของคนไม่มีอะไรน่าภูมิใจ ในชีวิตหนึ่งของมนุษย์เราจะมีสักกี่ครั้งที่ถูกใครบางคนพูดถึงด้วยถ้อยคำที่บั่นทอนเสียดสีหยาบคาย หรือพูดจาเหมือนเราไม่มีค่า แต่สิ่งที่คุณต้องเข้าใจให้ถ่องแท้คือ คนที่ต้องพูดจาแย่ใส่คนอื่นอยู่ตลอดมักเป็นคนที่ไม่มีอะไรให้ภาคภูมิใจในตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อย่าโต้เถียงกับคนพาลเพราะจะไม่มีวันจบ และเราจะกลายเป็นพาลเช่นเดียวกัน คนพาลใช้ปากเป็นอาวุธ คนมีปัญญาใช้ความสงบเป็นเกราะ หากคุณปล่อยให้อารมณ์พาไปคุณจะกำลังเอาชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของตัวเองไปแลกกับคำพูดไร้สาระของคนที่ไม่มีอะไรให้จดจำ คนที่ต้องพูดจาทำร้ายคนอื่นมักสะท้อนจิตใจที่แตกสลายของตัวเอง ลองมองให้ลึกลงไป คนที่เอาแต่ด่าพูดเสียดสีหรือเอาเรื่องของคนอื่นไปพูดในทางไม่ดีมักเป็นคนที่ไม่กล้าดูชีวิตตัวเอง ไม่มีคุณค่าภายใน และพยายามเบี่ยงเบนความล้มเหลวของตัวเองด้วยการจ้องจับผิดคนอื่น พวกเขาไม่กล้าพัฒนาไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เลยใช้คำพูดเป็นเครื่องมือดึงคนอื่นให้ต่ำลง เพราะเขารู้ดีว่าเขาไม่มีวันสูงขึ้นได้ด้วยตัวเอง แต่หากเขาดึงคนอื่นลงมาข้างล่างด้วยคำพูดแย่ๆ ได้เขาจะรู้สึกเหมือนตัวเองเหนือกว่า จงรู้คุณค่าของตัวเองให้ชัดแล้วอย่าเสียเวลาเถียงกับคนปากต่ำ ยิ่งคุณโตขึ้นในชีวิตยิ่งต้องเงียบให้มากขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอแต่เพราะคุณรู้ว่า ถ้าเดินอยู่บนเส้นทางใหญ่จะไม่หยุดลงมาเก็บก้อนหินที่หมาเห่าอยู่ข้างทาง อย่าเอาความดีของตัวเองไปผูกไว้กับความพอใจของคนที่ไม่รู้จักคุณจริงๆ ถ้าคุณรู้ว่าคุณทำดีคุณมีเจตนาดี และชีวิตคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำวิจารณ์ของคนปากเสีย ก็จงอยู่เหนือเสียงนั้นให้ได้ ทุกคำพูดแย่ๆไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องแบกไว้ ลองเปลี่ยนมุมมองว่าเขาพูดเพราะเขาไม่มีอะไรดีกว่านั้น ถ้าคุณเอาคำพูดเขามาเก็บไว้ก็เท่ากับคุณเชื่อในคนที่ไม่รู้จักคุณเลย ถ้าคุณตอบโต้เขาจะรู้สึกสำคัญ คนพูดแย่มักต้องการความรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ และถ้าคุณเดือดดาลตอบโต้เถียงหรือพยายามอธิบาย เขาจะรู้สึกว่าเขาควบคุมอารมณ์คุณได้ และนั่นคือชัยชนะเล็กๆของเขาที่คุณไม่ควรมอบให้ พระพุทธเจ้าเงียบแม้ถูกกล่าวหาด้วยคำหยาบ มีบันทึกในพระไตรปิฎกว่าพระพุทธเจ้าเคยถูกชายผู้หนึ่งด่าด้วยคำหยาบหลายประโยค แต่พระองค์นิ่งเงียบไม่ตอบโต้เลย และเมื่อชายผู้นั้นถามว่าทำไมท่านไม่ด่ากลับ พระองค์จึงตอบว่า เมื่อใครนำของขวัญมาให้เราแต่เราไม่รับของนั้นย่อมยังเป็นของผู้ให้ เช่นเดียวกัน หากมีใครด่าเราแต่เราไม่รับไม่เก็บไม่ใส่ใจ คำด่านั้นก็ย่อมย้อนกลับไปหาผู้พูดเอง นี่คือภูมิปัญญาที่เหนือชั้นการรู้จักไม่รับ เพราะคุณค่าของเราจะไม่ลดลงจากคำพูดคนอื่น แต่จะลดลงก็ต่อเมื่อเราเอาตัวเองไปตอบโต้คนที่ไม่คู่ควร 6. อย่าทำตัวมีค่าในสายตาคนผิด จงหายไปอย่างเงียบๆแล้วให้เขาเจ็บเพราะไม่มีคุณอีกต่อไป สิ่งที่คนพูดจาแย่ๆใส่คุณต้องการมากที่สุดไม่ใช่แค่การเอาชนะในถ้อยคำ แต่คือการคงอยู่ในอำนาจเหนือใจคุณ เขาอยากให้คุณรู้สึกผิดเสียใจโกรธหรืออยากตอบโต้ เพราะตราบใดที่คุณยังแสดงอารมณ์ตอบสนองอยู่ เขาจะรู้ว่าคุณยังให้ค่าเขาอยู่ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า บุคคลพึงอยู่ด้วยสติไม่ใส่ใจต่อคำหยาบคำด่า และหากใครทำร้ายคุณซ้ำๆด้วยคำพูด จงอย่าทำตัวเป็นของมีค่าให้เขาย่ำยีอีกต่อไปจงหายไปเงียบๆแล้วให้เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ไม่มีคุณอยู่ ความเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเอาชนะด้วยการตัดอำนาจจากเขา เมื่อคุณเลิกอธิบายเลิกเถียงเลิกง้อ และเลิกพยายามให้เขาเข้าใจ นั่นแหละคือการถอนพลังจากเขา คนที่เคยสนุกกับการพูดจาทำร้ายคุณจะเริ่มรู้สึกไม่สนุก คนที่เคยได้พลังจากการเห็นคุณอ่อนแอจะเริ่มสับสน เพราะเมื่อคุณหายไปเขาจะไม่มีเหยื่อให้เล่นอีกต่อไป และในที่สุดเขาจะคิดถึงคุณในทางที่เขาไม่กล้ายอมรับ นั่นคือความเจ็บแบบเงียบๆที่ทรงพลังที่สุด อย่าทำตัวเป็นเป้าหมายให้เขาระบายอารมณ์ มีคนจำนวนไม่น้อยที่พูดจาแย่ใส่คนอื่น เพราะเขาเก็บกดกับตัวเอง เขาไม่พอใจชีวิตตัวเองแต่ไม่กล้าเปลี่ยน เขาอิจฉาคุณแต่ไม่กล้ายอมรับ เขาเลยใช้วิธีทำลายคุณแทนที่จะยกระดับตัวเอง หากคุณยังอยู่ตรงนั้นยอมฟังยอมทนยอมอธิบาย คุณกำลังทำตัวเป็นสนามซ้อมฝีปากให้เขา แต่ถ้าวันหนึ่งคุณหายไปโดยไม่อธิบายไม่บอกลาไม่ประชด ความเงียบและการจากไปของคุณจะเป็นบทเรียนที่เขาไม่มีวันลืม วิธีหายไปให้คนพูดแย่เจ็บจนจำ ตัดทุกการเชื่อมต่อโดยไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องบอกลาไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องโยนความผิด แค่เงียบแล้วหายไปจากทุกพื้นที่ที่เขาเคยเหยียบย่ำคุณ ยกเลิกสิทธิ์ในการเข้าถึงชีวิตของคุณ ไม่ต้องให้เขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนทำอะไรหรือเป็นอย่างไร เพราะเมื่อเขาไม่รู้อะไรเลยเขาจะค่อยๆเดือดร้อน และนั่นแหละคือการคืนความสงบให้คุณ และคืนความทุกข์ให้เขา ใช้ความเงียบสร้างภูมิคุ้มกันใหม่ในตัวเอง เมื่อห่างออกมาแล้วจงใช้เวลานั้นสร้างชีวิตใหม่ ให้ความสงบความสุข และความสำเร็จเป็นคำตอบ เพราะเมื่อเขาเห็นคุณอีกครั้ง คุณจะกลายเป็นคนที่เขาไม่มีสิทธิ์แตะต้องได้อีกแล้ว อย่าอ่อนแอจนย้อนกลับไปหาเขาอีก ความเจ็บปวดของคุณจะไร้ค่าถ้าคุณย้อนกลับไปหาคนที่ทำลายคุณ เพราะการให้อภัยไม่ใช่การกลับไปยืนที่เดิม แต่คือการให้อภัยจากระยะไกล และเดินต่อไปให้ไกลพอที่เขาไม่มีผลกับใจคุณอีกต่อไป พระพุทธเจ้าสอนวางแล้ววางเลย ในหลายพระสูตรพระพุทธเจ้าเปรียบคำพูดร้ายๆว่าเป็นของร้อน ถ้าเรายังถือไว้เราก็จะเป็นฝ่ายถูกเผา แต่หากเราวางของนั้นลงไม่ยื้อไม่โต้ไม่เถียง ของนั้นก็เผาได้แค่ตัวคนพูด เมื่อคุณวางใจหยุดสนใจและเดินจากมา คุณจะรู้ว่าการหายไปเงียบๆ อาจเป็นการเอาคืนที่สงบที่สุดแต่เฉียบคมที่สุดในใจของเขา 7. จงยืนในจุดที่สูงขึ้น โดยไม่ต้องลดตัวไปตอบโต้แล้วให้กฎแห่งกรรมเป็นผู้สอนเขาแทนคุณ ในโลกใบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ควรได้รับคำอธิบาย ไม่ใช่ทุกคำพูดที่คุณต้องรีบตอบ และไม่ใช่ทุกความแย่จากปากคนอื่นที่คุณต้องรับเข้ามาใส่ใจ พระพุทธเจ้าสอนเสมอว่า เมื่อผู้อื่นกล่าวคำหยาบพึงสำรวมไม่ตอบโต้ด้วยคำหยาบ กรรมเป็นของเฉพาะตัวใครทำไว้ย่อมได้รับผลนั้นแน่แท้ นั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ตัดสินไม่ต้องเป็นผู้เอาคืน แต่ขอให้คุณยืนอยู่สูงกว่าด้วยความนิ่งสงบ และมีวุฒิภาวะพอ แล้วให้กฎแห่งกรรมเป็นผู้จัดการกับเขาแทน การไม่ตอบโต้ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือปัญญาและศักดิ์ศรี คำพูดแย่ๆจากใครสักคนเปรียบเสมือนลูกธนู ถ้าคุณตอบโต้กลับด้วยคำพูดร้ายแรงหรืออารมณ์โกรธ คุณก็เพียงแค่ยิงลูกธนูกลับไปเท่านั้นเอง มันกลายเป็นสงครามของคนสองคนที่ไม่มีใครสูงกว่ากันเลย แต่หากคุณนิ่งยิ้มและเดินผ่านคำพูดนั้นไปด้วยศักดิ์ศรี คุณจะกลายเป็นคนที่เขาทำอะไรไม่ได้ และนั่นเองคือชัยชนะที่งดงามไม่ต้องเปื้อนเลือด คนที่พูดจาแย่ๆใส่คนอื่นมักกำลังพ่ายแพ้ในใจตัวเอง คนที่ดีจริงจะไม่พูดจาทำร้ายคนอื่นเพียงเพื่อความสะใจ คนที่พูดแย่มักมีบางอย่างขาดข้างในเช่น เขารู้สึกด้อยกว่าคุณแต่ไม่ยอมรับ เขาไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมี เขาอยากควบคุมคุณ เพราะไม่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ พฤติกรรมของเขาคือเสียงสะท้อนความล้มเหลวในใจตัวเอง คุณจึงไม่จำเป็นต้องลดตัวลงไปแลกหมัดกับเขา แค่ยืนในจุดของคุณให้มั่นยิ่งสูงยิ่งเงียบยิ่งมีค่า ปล่อยให้กฎแห่งกรรมจัดการแทนคุณ คนเราทำกรรมอะไรไว้จะได้ผลแบบนั้นเสมอ ไม่ว่าคำพูดแย่ๆที่เขาเคยพูด จะอยู่ในที่ลับหรือเปิดเผย จะมีคนได้ยินหรือไม่ก็ตาม มันจะย้อนกลับไปหาตัวเขาเสมอ สิ่งที่คุณควรทำคือ ไม่ตอบโต้ไม่ล้างแค้นด้วยถ้อยคำ ไม่ดึงพลังชีวิตไปใช้กับคนไม่มีคุณค่า ไม่ให้เขามีบทบาทในชีวิตคุณอีกต่อไป วันหนึ่งเขาจะได้รับผลของกรรมที่เขาสร้าง และเขาจะนึกถึงคุณในตอนที่สายไปแล้ว สร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้คนพูดแย่เจ็บใจ โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว การเอาชนะคำพูดแย่ๆที่ดีที่สุดคือการประสบความสำเร็จอย่างเงียบๆ คุณไม่ต้องอธิบายอะไร แต่ให้ความสำเร็จสุขภาพที่ดีหน้าตาที่ยิ้มได้และความสงบของใจคุณ เป็นคำตอบที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ เขาอาจจะเคยพูดว่าคุณไม่มีทางไปไกล แต่เมื่อเขาเห็นคุณในวันที่ดีกว่าเขาจะรู้ว่า เขาคือคนที่ตัดสินผิด และกำลังถูกชีวิตของคุณตอกกลับอย่างจัง จงยืนให้สูงขึ้นเหนือกว่าคำพูดใคร และใช้ชีวิตให้เฉิดฉายกว่าเดิมจนคำพูดของเขาหมดความหมาย พระพุทธเจ้าทรงยืนยันเสมอว่ากรรมคือครูที่ยุติธรรมที่สุด ไม่มีใครที่ทำร้ายคนอื่นทางคำพูดแล้วจะหลุดพ้นจากผลแห่งกรรมนั้นได้ แม้คุณจะไม่ได้เป็นคนลงโทษเอง แต่กฎธรรมชาติจะทำหน้าที่แทนคุณ เขาอาจไม่ได้เจอผลทันที แต่อย่างช้า ผลแห่งคำพูดร้ายแรง จะย้อนกลับมาในรูปของความโดดเดี่ยว ความอับอาย หรือความสูญเสีย และในวันนั้นเขาจะนึกถึงคุณ และนึกถึงสิ่งที่เคยทำกับคุณอย่างปวดใจ อย่าลดตัวลงไปเถียงหรือตอบโต้คนที่พูดแย่ใส่คุณ เพราะการนิ่งเงียบและยืนอยู่ในจุดที่สูงกว่าคือการเอาชนะที่ดีที่สุด ให้กฎแห่งกรรมทำหน้าที่แทนคุณ แล้วจงใช้ความสำเร็จและชีวิตที่ดีของคุณเป็นคำตอบที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้